สวัสดีครับ กับผมพันตำรวจโทปริญญาปานท้วม รองผู้กำกับการสอบสวน สถานีตำรวจภูธรบึงสามัคคี จังหวัดกำแพงเพชร จะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชนทุกท่าน เพื่อให้ทราบและตระหนักถึงกลอุบายของมิจฉาชีพที่ใช้หลอกลวงผ่านสื่อสังคมเทคโนโลยีครับ จากสภาพสังคมปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงไป วิธีการของคนร้ายได้ใช้สื่อเทคโนโลยีเป็นเครื่องมือในการกระทำความผิด ได้สร้างความเดือดร้อน ความเสียหายเป็นวงกว้างในสังคม ยากที่จะรู้ได้ว่าใครเป็นคนดี ใครเป็นคนร้าย เมื่อเกิดความเสียหายขึ้น ก็ยากที่จะรู้ตัวผู้กระทำความผิด เพราะคนร้ายใช้รูปโปรไฟล์และชื่อปลอม แถมยังใช้บัญชีธนาคารของผู้อื่นที่เรียกว่าบัญชีม้า จึงยากที่จะรู้ตัวคนร้ายตัวจริงได้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงออกแบบการรับแจ้งความออนไลน์ เพื่อช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชน ซึ่งอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ โดยรับชมได้จากคลิปวิดีโอดังต่อไปนี้ครับ
สาวสวยนางหนึ่งที่มีนามว่าน้องตังเม เห็นโฆษณาขายกระเป๋าแบรนด์เนมลดราคา ไปซื้อผ่านทางออนไลน์ โดยชำระค่ากระเป๋าผ่านทางแอปธนาคาร น้องตังเมก็รอรับกระเป๋าอยู่ 7 วัน ยังไม่ได้รับสินค้า จึงแชทไปถามคนขาย คนขายก็ตอบกลับ และบอกให้รอ โดยอ้างปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับระบบการส่งสินค้า ผ่านไปอีก 3 วัน ก็ยังไม่ได้รับสินค้าครับ จึงแชทไปหาคนขายอีกครั้ง ปรากฏว่าเพจนี้ถูกปิดไปแล้ว
การซื้อขายออนไลน์ที่มีการโกงเกิดขึ้นทุกวัน เพื่อความรวดเร็วในการดำเนินคดี ผู้เสียหายสามารถเข้าแจ้งความกับศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่งแจ้งความได้ทั้งช่องทางออนไลน์ ผ่าน www.thaipoliceonline.com หรือแจ้งความด้วยตนเองที่ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศเมืองทองธานี การประมวลผลเชื่อมโยงคดี เช่นเลขบัญชีธนาคารที่รับโอนเงินของคนร้าย ชื่อ เบอร์โทรศัพท์ของคนร้าย จะถูกเชื่อมโยงผ่านระบบประมวลผล เพื่ออายัดบัญชีในทันที ภายใน 3 ชั่วโมง ผู้เสียหายจะได้รับการติดต่อกลับจากศูนย์บริหารรับแจ้งความออนไลน์ เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม จากนั้นจะมีการส่งคดีไปยังหน่วยงานสืบสวนสอบสวน ภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติตามความเหมาะสม เช่นส่งไปยังท้องที่เกิดเหตุ หรือกองบังคับการที่เกี่ยวข้อง หน่วยงานที่รับคดีจะติดต่อกลับผู้เสียหายภายใน 4 ชั่วโมงเพื่อนัดสอบปากคำ คือรูปแบบการรับแจ้งความออนไลน์ ภายใต้แนวคิด คนร้ายทำผิดอย่างรวดเร็ว การแจ้งความและดำเนินคดีเอาผิดกับคนร้ายต้องรวดเร็วเช่นกัน
จากสถิติที่ผ่านมาครับ รูปแบบของการหลอกลวงทางสื่อเทคโนโลยีเนี่ยครับ มีหลากหลายรูปแบบมากนะครับ ยกตัวอย่างพอเข้าใจง่ายๆ อย่างเช่นการซื้อสินค้าแล้วไม่ได้สินค้า หรือได้สินค้าไม่ตรงปก แล้วติดต่อผู้ขายไม่ได้เลย หรืออีกอันหนึ่งก็คือหลอกให้โอนเงินด้วยวิธีการต่างๆนะครับ สิ่งเหล่านี้เมื่อเกิดขึ้นแล้วนะครับ มันยากที่จะ ติดตามจับกุมได้นะครับ เราป้องกันไว้ไม่ให้เกิดนะครับ เรียนรู้ถึงภัย ตระหนักถึงภัย จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อนะครับ ผมมีวิธีการง่ายๆ มีวิธีคิดง่ายๆนะครับ อยากจะฝากไว้เป็นข้อเตือนใจ ก็คือ 3 อย่า แล้วก็ 2 รีบนะครับ 3 อย่าในที่นี้ก็คือ อย่ากลัว อย่าบอก และก็อย่าโอนนะครับ อย่ากลัวในที่นี้ก็หมายถึงว่าไม่ต้องไปกลัวครับว่าคนที่โทรมาหาเราเนี่ยจะเป็นใครอะไรยังไงนะครับ เราตั้งสติ หายใจเข้าลึกๆ ฟังแล้วตอบอย่างมีสติ อย่าบอก มิจฉาชีพเขาโทรมาเนี่ยเขาต้องการที่จะรับรู้ถึงข้อมูลของเราต่างๆ เราอย่าบอก สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ อย่าบอกข้อมูลบัตรประชาชน อย่าบอกข้อมูลธนาคาร และอย่าบอกรหัสต่างๆนะครับ อันสุดท้าย อย่าสุดท้ายก็คืออย่าโอนนะครับ ไม่ต้องโอนเงินในทุกกรณีจนกว่าท่านจะมั่นใจและแน่ใจโดยการตรวจสอบอย่างถี่ถ้วนแล้วว่ามันเป็นการซื้อขายที่แท้จริง สองรีบนะครับ ในที่นี้ก็คือ รีบวางสายเลยนะครับ ไม่ต้องคุยนานไม่มีประโยชน์นะ รีบที่สองก็คือรีบมาแจ้งความที่โรงพักนะครับ ลงประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะครับ ว่ามีการโทรมาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เราได้ให้ข้อมูลไปแล้วแบบนี้แบบนี้นะครับ เพื่อเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจ และป้องกันในการที่เราจะไม่ให้ตกเป็นเหยื่อต่อไปได้ครับ สุดท้ายนี้ หากมีข้อสงสัย หรือขอคำปรึกษา สามารถติดต่อได้ที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี โทร 1441 และศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โทร 081-866-3000 และ สภ.Buengsamakki โทร 055-772-511 นอกจากนี้ยังสามารถเข้าสู่ระบบแจ้งความออนไลน์ได้ด้วยตนเองที่เว็บไซต์ www.thaipoliceonline.com ครับ